ไปดีกว่า มาที่อื่นอีกแล้ว ตกลงไปคือดิสมอลลี่ อยากเห็นไหมว่าข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคือเกาะผี เกาะผีผมไม่ไปหรอก ผีเต็มเกาะ ผีเต็มเกาะเลย ใครกล้าไปมั้ง เดินกลับ แม่มาไปต่อ ไปต่อ เกาะผีน้องเกาะผีเอา หวัดดีมะพร้าว I am coconut โอ้ย คนนอกน้องเปรี้ยว อืม เรือ เฟอร์รี่ สองลำ สามลำ แล้วก็ สี่ ห้า กล้องอาจจะจับไม่หมด ผมเบลอ เสียวเหรอ
แม่ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่าแม่พาน้องกัน
กลับก็ได้
มาแม่ทำเออแย่มา เอาเอาเอามา
เพิ่งออกจากโรงแรม โรงแรมไอ โรงแรมจันปา เป็นกล้องเป็นกล้อง เชี่ยอะไรวะเนี่ย ฮะ เศษดินมันกระเด็นออกมาเป็นหน้ายิ้ม ว้า และนี่ก็คือซุปเปอร์ฮีโร่หมา หมาที่กำลังจะไปช่วยโลก เอาแม่ผมมาแล้ว คือเลยอายเลย คือเลยอายเลย
ไปแม่พาน้องไปนั่งเปลลูกไป
ยังมีหมาอีกนะตรงนู้น
ไปแม่พามาลูก อุ้ยคลื่นแรงมากเลยคลื่นเริ่มมาแล้วลูก
โอ้โน จริง
คลื่นเริ่มมาแล้วค่ะ คลื่นแรงแล้วลูก
ถ้านั่งน่าจะจม ผมมันเคยแรงตรงนี้ไง นี่โคตรสวย ถ้าดูจริงๆนะ ปั๊บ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  โอ้ย
นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับพี่ หรือว่าพี่จะนั่งเปลตรงนี้ก็ได้ นั่งไหมนั่ง นั่งบนน้ำนั่งไหม อุ้ยมันมีกองขยะด้วยลูกมันไม่น่านั่งหรอก มันมี มันมีกองขยะลูก
น้องเดียจะนั่งอ่ะ น้องเดียจะนั่งอ่ะ อ่ะน้องเดียนั่งแล้ว
มันเหม็นนะลูกมันเหม็นมาก ไม่หิวยังเลยกี่โมงแล้วครับ จ้า มันสกปรกกับลูกมันเหม็นถังขยะลุกขึ้นไปนั่งเลยไป
หกห้าสิบเอ็ด
หนูนั่งตรงนี้ดีกว่า มันสกปรก ใช่มันสกปรกมันเหม็นลูก นั่งนั่งนั่งดูทะเลดีกว่านั่งฟัง เอาไปไป เอาไปขี่ไปตรงนู้นก็ได้ไปพี่พามาลูกนะ
หน่วยเปล
นั่งไงไปตรงนู้นไปตรงนู้น จับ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 เชือก จับเชือก
โอ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ย ขึ้นไม่ได้
เปมันเล็กเกินไป
แม่บ้านใจกันได้
ไม่เปมันเล็กเกินไปลูกหนูนั่งไม่ได้หนูนั่งคนเดียวยังไม่ได้หนูจับดีๆหนูจับดีๆ
ไม่ได้สักที
ขนาดพี่วายยังนั่งไม่ได้เลยแล้วหนูจะนั่งได้เหรอ ไปดูตรงอื่นที่มีไหมไปลูกไป ไหนป้าจิบอ่ะไปดูป้าจิบก่อนป้าจิบอยู่ไหนแล้ว ดูป้าจิบก่อนป้าจิบอยู่ไหนแล้วแม่ไม่เห็นป้าจิบเลย
มันจีบโดนลงน้ำไปแล้ว
พี่น้องได้พี่จิ๊บแล้ว
ไม่จับใช่ไหม
ไป มาเลย พี่ว่าไป
แม่มันได้ทำไป
ไม่เป็นมันเล็กเกินไปหนูเล่นไม่ได้จะเล่นสระว่ายน้ำไหม
ฮะ
จะเล่นไหม
เล่น
จะเล่นก็ไป มันไม่มีอะไรมากหรอกทะเลหนูก็มีอยู่ที่เนี้ย น้องเดียจะเล่นทรายไหมถ้าไม่เล่นทรายก็ไป ไปสระว่ายน้ำ ไปกลับไป
จะเล่นสระว่ายน้ำหรือเล่นทราย
เอาเอาไปเล่นสระว่ายน้ำอีกก็ไปไป มาใส่เท้าก่อนดีกว่าแม่ว่ามา มาค่ะมามามา ไม่เป็นเงินเหนียวด้วย
ฮะทำไมอ่ะ
นี่ไง
อ๋อตัวเดียวกับที่เจอในห้องนั้นนี่
เมื่อคืนเหรอ
ใช่ตัวเดียวกัน
อันนี้ตรงนี้ก็เป็นของจันผาด้วย นี่ตรงนี้ก็เป็นของจันผาเนี่ยห้องพักของจันผาเหมือนกันตรงนี้
จันผา อ๋อ อืม จันผา
เรียบร้อยไหมคะ ขอบคุณค่ะ
จันพารีสอร์ท ไปเล่นน้ำดีกว่า
อันนี้นั่งเปตรงนี้มาไม่ให้นั่งเปตรงนี้อยากนั่งเปใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวให้พ่อทำแบบนี้ให้สักอันคือที่บ้านอ่ะ พ่อทำที่บ้านให้น้องสักอันแบบเนี้ย
มีแล้วเนี่ยอันหนึ่ง
กลองอย่างว่าสวยจังเลยทำไมลูก
ตาย
เนี่ยวิดีโออะไรอะลูก
อยากเล่นสไลเดอร์เหรอ
แล้วก็ถลายลงไป
ไปเล่นสิ ไปเล่นสิสไลเดอร์ไปเล่นสิ
แล้วค่ะ
งั้นไปเล่นแล้วนะบ๊ายบาย สไลด์กล้องลงไปได้ไหม ตัวทดลอง สไลด์ลงมาเลยสไลด์ลงมาเลย ไม่ต้องจับปึ๊บ เอ๊ะ สไลด์กล้องสไลด์กล้อง เอาไม่ได้สไลด์
เล่นดีกว่า เล่นดีกว่า
แม่พอไปถึงพอมันเลิกไปไหนอ่ะ
หนูอย่าเอาของเขาออกมาลูก
ฉันก่อนนะ ฉันถึงก่อน ฉันไม่ถึงก่อนนะ ฉันก่อนนะไม่ถึงก่อน
พี่ว่านั่งด้วย
นี่ฉันไม่ถึงก่อนนะ ฉันก่อนนะ
คันพวกมา คันนะแม่
บุ้มรอกเหรอลูกใช่ไหม
ก็
ก่อนนะ ไม่ถึงก่อน
การ
ทำไมไม่ถึง
สระว่ายน้ำเป็นรูปตัวเอลโคตรใหญ่ <coughs> มีสระน้ำพุด้วย ครับ ไปเดินแล้ว
เอาไปเดินแล้วเหรอ
อืม
ไรวะ
ไม่ได้ อัดแล้วกัน อัดไม่ไม่บื้อไม่บื้อยี่สิบได้ยี่สิบนาทีได้
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยวไปเดินด้วย
เออสิบสามนาทีอะเนี่ย
ดูอะไร
จะตัดต่อไว้ก่อนดิ
ทำไมทำไม
แก
ไปเดินไม่ได้อ่ะทำไมไปเดินไม่อ่ะ
ไม่บื้อคลิปวิดีโอที่สองได้
ไปเดินไม่ได้
ลงเป็นพาดได้ ลงเป็นพาด
ไปเดินไม่ได้ว่ะ
<laughs>
ไปเดินไม่ได้อ่ะ
ไปเดินมาแล้วแล้ว
จะไปให้หมูกิน
จะกินจังไร เอาตรง
อาบน้ำแป๊บ
เฮ้ย
โอ้ย
ตายจะกูไงบ้างอยู่
ที่ดูด้าม เราได้ยินก่อนเร็ว เดี๋ยวน้องไปเลือกเอาเลยตอนนี้กินอะไรเลย
รู้ แล้วไปเรื่องราวครอบครัว
วัดน้อย
พ่อแม่เรื่องกด
ไปได้ไปนี่ก่อน
วนไปวนมา วนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมา ฮะ
ว้า